เฮ้ยท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ Survive The Night อัปเดตแล้วครับ พวกนี้น่าจะเป็นอัปเดตแน่นอนเลยว่ะ ไหนดูดิ มีอะไรบ้าง มี map ใหม่ Castle Castle ที่แปลว่าปราสาทนะครับ นะ มี skin game pass ของตัว ฆาตกรด้วย ผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไรอะ แล้วก็มีเกียร์ skin เกียร์แบบใหม่ แล้วก็ มี skin โคมไฟ 5 อัน ก็ไปรับชมกันเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมารีวิวด่านใหม่นะ ด่าน Castle นั่นเอง ซึ่งอย่างอื่นผมจะไม่รีวิวนะ ผมจะรีวิวเฉพาะ แมปใหม่เท่านั้นนะ ก็ไปรับชมกันเลยครับ โอ้ โคตรสวยอะด่าน ใหม่อะ
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
มีเวทีด้วยวะ เอา แมปถือว่าสวยอ่ะ ผมนึกว่าพิพิธภัณฑ์อ่ะ มีระเบียงด้วยวะ โรงหนังก็มี
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
นี่น่าจะเป็นห้องกินข้าวอ่ะ
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
เอา ไปดีกว่า เวละ มันอยู่ด้านหน้าแน่นอนเลยวะ
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
นั่นน่ะ ได้ยินเสียง เวละ ห้องนี้ไม่มีคนว่ะ ห้องนี้ก็ไม่มีใคร เอ้ย แล้วพวกเองจะตามมาทำไมวะ ไม่มี เอ้า สองห้องนี้มันเชื่อมกันเหรอวะ ไปดีกว่า
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
ตีสี่ เดี๋ยวห้องนี้มีฆาตกร ไปออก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  ปิด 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 ขังเลย ไม่รู้ทำไมมันไม่ฆ่าผมอะ หรือว่ายังไม่รู้ตัววะ ตอนนี้ผมขังมันไว้ด้านในแล้ว
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
ตีห้าแล้ววะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นฆาตกรไอ้หน้ากากสีขาว แน่นอนอ่ะ
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
ก็คือไอ้นี่ตัวละครหน้ากากสีขาวนี่เท่าที่ผมจำได้นะ คือมันจะทำให้ผู้รอดชีวิตอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงหัวใจเต้นนะ อันนี้แหละคือผมไม่ชอบไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยว โอเค ขังตัวเองไว้ในนี้แหละ ชิบหายแล้ว โอเค เฮ้ย ทำไมฆาตกรคนนี้มันไม่ฆ่าวะ โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ก็ถ้าเกิดผมพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายครับ